ค้าสิตัดสินใจ
อ๋อ
นะครับเราก็อธิบายให้เพิ่นให้เข้าใจถ้าเพิ่นเข้าใจอะเพิ่นก็สิได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ปรึก ปรึกษาได้มาปรึกษาได้ว่ารถเป็นหยังไปหยัง
แม่นครับปรึกษาได้แม่นครับสามารถปรึกษากันได้ครับ
แล้วช่างเสกจะ แก้ปัญหาให้ได้อืม
แม่นครับที่ซ่อมแบบแบบประหยัดหรือแบบ
ครับ
จบเลยจั่งซี้ก็ก็ต้องคุยกันก่อนให้เข้าใจกันก็คือทะเลาะกันกับลูกค้าซะก่อนให้มันเข้าใจกันก่อน
อ๋อครับครับครับ อืม อ๋อ
อ้อนะครับบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้ว
ทะเลาะกันก่อนเด้อครับพี่น้อง
แม่นบ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วจะมาทะเลาะกันทีหลัง
ช่างเสก ทะเลาะกับลูกค้า
อา
เรื่องสวัสดีครับสวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องพรสกลคนสว่างครับขอบคุณครับทุกกำลังใจที่มอบให้พรสกลคนสว่างมาโดยตลอดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์พูดคุยคอมเมนต์กันได้ครับเมื่อนี้พรสกลจะ <coughs> พาท่านผู้ชมมาแนะนำร้านซ่อมรถยนต์ครับพี่น้องรถยนต์ Honda เพิ่นดังย่านแถวแฮปปี้แลนด์พี่น้องอู แปดแปด service ว่าซั่นนี่ครับบรรยากาศหน้าร้านเพิ่นผ่านมายังได้ว่าสิถ่ายบ่ได้ถ่ายพี่น้องรถหลายไปครับเดี๋ยวเราไปคุยนำกันกับช่างเสกเพิ่นเพิ่นซื้อเสกครับช่างเสก แปดแปด service ว่าเป็นยังไงพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจแนะนำอูรถก่อนที่ตัดสินใจซ่อมรถซ่อมล่าหรือจังใดก็มาเบิ่งคลิปนี้ครับพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางก่อนพี่น้องสิตัดสินใจซ่อมรถซ่อมล่าเนาะไปครับไปคุยกับช่างเพิ่นอ้าวอยู่นี่พอดีตัวนี้ <coughs> สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างเสกเสกช่างยันครับ
สวัสดีครับผมครับ
ไปยังไงคือว่าชื่อเสียงคือดังแท้แปดแปดเซอร์วิสนี่
เอ่ อ ก็บ่ดังดอกครับก็พอเฮ็ดได้ก็พอได้ทำนะครับ
ครับ เป็นไงครับช่วงนี้
ก็ได้มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆอยู่นะครับก็ส่วนมากก็มีลูกค้าประจำกัน
ครับ อืม
นะครับ ลูกค้าประจำลูกค้าบอกต่อนะครับ
อ๋อครับมานั่งคุยกันกันนะไหม
ครับ
มาคุยกับช่างเสกครับนั่ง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 เลยนั่งเลยว่าเพิ่นเลยอยากมาสอบถามสะดอกมาเยี่ยมเยียนอูเพิ่นว่าคือจังดังเดี๋ยวสะดอกว่าแปดแปด
ย่างเลยเนาะเอา
service เนี่ย
ครับ
บอกท่านผู้ชมเนี่ยช่างเสกอยู่หม่องใด
ก็อยู่แยกแฮปปี้แลนด์นะครับ
อู ครับ
อ่าแยกแฮปปี้แลนด์
แยกแฮปปี้แลนด์
ครับเลยเลยแยกมาอยู่ซ้ายมือนะครับ
แยกแฮปปี้แลนด์กับ
อ่ามาจาก
ข้างหน้าได้แล้วครับเนาะเนาะแยกแฮปปี้แลนด์เนาะ
มาจาก มาจากกมแปดเลยจาก
มาจากกมแปด
ใช่
มาบางกะปิ
ครับมาบางกะปิแม่นครับเลยแยกแฮปปี้แลนด์มาอยู่ซ้ายมือ
ครับ เลยแยกแฮปปี้แลนด์มาอยู่ซ้ายมืออ๋อครับ
แม่นครับเลยแยกมาซ้ายมือ
ถ้าจากบางกะปิมาฮอดแยกแฮปปี้แลนด์กะกลับรถ
กลับรถครับ
กลับรถมาอยู่
อ่าครับอยู่ตรงข้ามซอยสี่สิบสามนะครับถ้ามาจากบางกะปิก็อยู่
อยู่ซ้ายมือ อ๋อ
อยู่ตรงข้ามซอยสี่สิบสามเลย
นวมินทร์สี่สิบสาม
ครับ
ร้านอยู่ระหว่างซอยซอยใดก็ซอยนวมินทร์
เอ๊ะ สองกับสิบสี่
สิบสอง สิบสองกับสิบสี่
ครับ
อ๋อ
ระหว่างกลางสิบสองกับสิบสี่
ระหว่างกลางสิบสองกับสิบสี่พี่น้อง
แม่นครับอยู่ที่ถนนใหญ่นวมินทร์เลย
อ๋อหาง่ายแน่นอนครับเห็น
แม่นครับหาง่ายอยู่ครับก่อนไปถึงสนามกีฬาไปหาข้องกัน
ง่ายๆครับ อ๋อครับ เปิดมาโดนไปสังเสก
ก็ เข้าปีที่หกแล้วครับ
เปิดปีที่หก
ใช่ครับ
แสดงว่า ตั้งแต่แรกๆกันคือมัน
ของศูนย์
อยู่เคยอยู่ศูนย์บ่หรือจังไดหรือว่า
ก็เคยอยู่อูนอกมาครับ
อ๋ออยู่
ครับ นอกมา
ก็คือตั้งเริ่มตั้งแต่เด็กฝึกงาน
แม่นครับเริ่มตั้งแต่
อ๋อ
งาน
เด็กฝึกงานมา คิด หกปีอ๋อตั้งแต่เด็กฝึกงาน คิดอย่างไรยังมาเปิดเป็นของเจ้าของ
ก็
ความรู้สึก
ด้วยด้วยอายุเราเพิ่มขึ้นนะครับด้วยอายุเพิ่มขึ้นด้วยจุดอิ่มโต
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็ อยากออกมาทำเองบ้าง
อืม
นะครับแต่ว่าก็มันก็ดีอย่างเสียอย่างในการออกมาทำเองนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเรามาทำเองมันก็ต้อง หนึ่งต้องพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมันมีอย่างหลายๆอย่าง
อ๋อ
มันก็บ่คือเรากินเงินเดือน
ครับ
นะครับกินเงินเดือนก็คือบ่ต้องไปคิดหยังทำงานหน้าเดียว
ครับ
นะครับถึงสิ้นเดือนมาก็รับเงินเดือนนะครับแต่ว่าถ้าเฮ็ดแบบนี้เราก็ต้องมีความพร้อมนิดหน่อยหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับทั้งร่างกายและจิตใจ
อ
นะครับ
ืม เบิ่งไว้นะครับเด้อท่านผู้ชม
อืม
พี่น้องก่อนสิมาเปิด อู่รถนี่ ต้องพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ
แม่นครับ
ขาดบ่ได้คือ เงินครับพี่น้องอืมต้องพร้อมเลยครับ
แม่น มาพร้อม
ต้องรับผิดชอบในจะลูกน้องแน่นู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างเนาะ
ชอบมันมีความรับผิดชอบหลายๆอย่างนะครับ
ครับ ครับ อยู่กับ Honda มาโดนไปได จังได้มา
ก็
ซ่อม
ก็โดนอยู่
อ่าฮอนคือมาเน้น Honda ครับ
ก็ฝึกงานก็
ครับ
ฝึก ซ่อมรถ Honda เลยนะครับ
อ๋อ
ฝึกงานก็ซ่อมรถรุ่นนี้เลย
<coughs> ครับ
นะครับ Honda Civic แปดแปดนี่นะครับซ่อมรุ่นนี้เลย
ตอนเพื่อนเป็นฝึกงานตั้งแต่เด็กฝึกงานเพื่อนก็ซ่อม
แนวฝึกงาน
Honda นะครับพี่น้อง
ครับ
อืมอยู่กับ Honda มา โอ้มันจักปีแล้วนี่
ถ้าจำบ่ผิดปีต้มยำกุ้งครับสามแปดหรือสามเก้าแม่นบ่
สามแปดสามเก้า เอา
ถ้าผมจำบ่ผิดนะ
สามเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าโอ้ มันจะบ่สามสิบปีแล้วบ่นี่
แม่น
ป้าทั่วพี่น้อง ช่างเสกอยู่กับ Honda มาสามสิบปี
ครับ
อ๋อทั่วพี่น้อง เป็นในลูกค้าผลตอบรับ
ก็โอเคนะครับได้เพราะส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าประจำกันแนะนำกันมาก็
ครับ ครับ
ก็บ่แม่นแต่ซ่อม Honda อย่างเดียวครับบางครั้งลูกค้าเพิ่นมีรถ
ครับ
หลายแบรนด์หลายยี่ห้อเนาะบางครั้งมี Toyota มี
อ๋อ
Mitsu มี Nissan
ครับ
ก็ก็มาคือกันนะครับเพราะว่า
อ๋อครับ
หลักการทำงานของรถยนต์มันสิคือกัน
ครับ
คล้ายๆกันถ้าเป็นรถญี่ปุ่นน่ะนะครับ
อ๋อ ครับครับ
มันใช้เครื่องไม้เครื่องมือตัวเดียวกัน มันบ่คือรถยุโรป
อ๋อ อืม
นะครับ ทำได้
หมายความว่ารถถ้ารถญี่ปุ่นเนี่ยคือว่า ซ่อมได้
ครับผมซ่อมได้นะครับซ่อมได้เลย
ซ่อมได้อืม ซ่อมได้
ครับซ่อมได้เลยจบเลยนะครับ
แล้วก็แก้ปัญแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้ว่าสบาย
ได้เลยแน่นอนครับจบเลย
ครับ
นะครับบ่จบบ่คิดเงิน
ครับ
นะครับ
โอ้ครับบ่จบบ่คิดเงิน
แต่ว่าถ้าเป็นรถยุโรปก็คือเราบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะ
ครับ
service ที่จะซ่อมให้ลูกค้าได้นะครับเราก็เลยบ่ได้ทำให้
ครับ ครับ
ครับ
ลูกค้าเข้ามานี่จะจั่งใดคือจั่งลูกค้าเข้ามานี่ ความพอใจของลูกค้า
ลูกค้าเขามาเราก็ต้องถามเขา
ครับ
เอาเขามาถ้าเป็นลูกถ้าเป็นลูกค้าประจำอะคือสิบ่ต้องถามหรอกแม่นบ่แต่ถ้าลูกค้าใหม่
ค่ะครับครับพูดพูดพูดถึงลูกค้าใหม่
ลูกค้าใหม่
สิตัดสินใจมาซ่อมรถนี่
ก็
แต่ถ้าที่เขามาหา
ก็ส่วน
แปดแปด Service นี่ ดูแลลูกค้าแบบใดเนี่ยลูกค้าจังสิพอใจ
ก็คือดูดูก็ดูแลตามตามอาการรถ
ครับ
ที่เขาเขามาหาเรานะครับอย่างอย่างยกตัวอย่างเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ว่าช่างวันนี้รถพี่แอร์ไม่เย็นเกิดจากสาเหตุอะไร
ครับ ครับ
จั่งซี้นะพอเราตรวจเช็กเบื้องต้นปั๊บพี่อ่าภายนอกมันมีแค่ท่อแอร์
อ๋อครับ ครับ
รั่วนะพัดลมแอร์ไม่ทำงานตัวหนึ่งอ่าถ้าทำภายนอกก็ราคาประมาณนี้
ครับ ต้องทะเลาะกันก่อนครับลูกค้า
อืม
ทะเลาะนี่หมายความว่า
อ่าชี้แจง
บ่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 แม่นแบบ
บ่แม่นว่าชนกันนะครับบ่แม่นครับบ่แม่นแบบนั้นครับก็คือชี้แจงให้เขาฟังว่าอ่า
ตีตี <laughs> บ่แม่นแบบนั้นนะครับเด้อ ครับครับ
เราเฮ็ดไปราคานี้ของเอาใช้แบบใดใช้แท้หรือใช้โรงงานอิหยังนี่นะครับก็คือชี้แจงให้เขาฟังซะก่อนอ่านะครับ
ครับ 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 อ๋อ มีแท้
มีแท้มีโรงงานอ่ามีเชียงกง
มีแท้ มีโรงงาน ครับ
ที่จะบริการ
อ
ลูกค้านะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าสิตัดสินใจแบบใด
ืม ครับ ครับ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 
นะครับมันอายุการใช้งานมันก็จะต่างกัน
ครับ
ระหว่างอะไหล่แท้อะไหล่เทียม
ครับ
อะไหล่โรงงานนะครับ
อืม เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้นี่ลูกค้าสิ
คือ
สิตัดสินใจมาเอารถมาซ่อมเงินน่ะนะเอ้ยเอาเอาเงินจกเงินมาซ่อมรถนี่มันจะต้องคิด
มันก็ มันมัน มันมันคิดครับมันยาก
แม่นบ่
ครับแล้วอีกอย่างโลกซุมื้อนี้มันโลก
อ่า
social มันมันอยู่ในโทรศัพท์มือถือหมดเลย
ครับครับ
นะครับแม้กระทั่งหนูซ่อมรถ
ครับ
นะครับแม่นบ่
อาครับ
เออทุกอย่างนี่คือมันจะอยู่ในมือถือเขาหมดเลย
ครับครับ
นะครับให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจได้
แต่ว่าเขามา เขามาหาช่างเสกก็แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้
แก้ได้แน่นอนครับอ่าถ้าลูกค้าเชื่อมั่นในในช่าง
<coughs> แก้ได้แน่นอนครับแก้ได้แน่นอนอืม ครับ
นะครับรับรองได้อ่า
ต้องเชื่อมั่นในช่างผมด้วยครับอาในช่างผมด้วยครับ
ต้องเชื่อมั่นในช่างอานะครับว่าครับ
เพราะว่าถ้าบ่เชื่อมั่นเขาบ่เปิดมาฮอดปานนี้ครับ
<laughs>
<laughs> ลูกค้าก็ต้องเข้าใจนะครับ
ครับ
มีหยังก็ปรึกษาได้ครับอ่าก่อนสิเฮ็ดว่าเรื่องแอร์เรื่องอิหยังทุกอย่างครับภายในรถของ Honda ก็ปรึกษาช่างเสกเพิ่น
ครับ
เบิ่งภายในร้านเนี่ยเป็นจั่งใดช่างเสกไป
อาๆได้เลยครับได้เลยได้
ไปครับพี่น้องไปเบิ่งภายในร้านกับช่างเสกเพิ่นโอ้รุ่นนี้รุ่นนี้ก็มีตัวนี้ครับนี่
ครับผม
ฟาดรุ่นไหนล่ะเนี่ย
รุ่น รุ่นหายากเลยครับ เอ่อเป็นไม้เตกสี่ขอครับเขาเอินเขาเอินสี่ขอเด้อ
ป้า โอ้ยพี่น้อง
นี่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 เขาเรียกหนึ่งสองสามสี่ครับสี่ขอเขาเรียกไม้เตกสี่ขอเป็นรุ่นที่หายาก
สามสี่ ป้าดพี่น้องมึงเนี่ย
นิยมนะ
รถรุ่นนี้ช่างเสกเพิ่นกระสอมพี่น้องเอ้ยโอ้ยเงึดบ่ อ่ะพี่น้องเบิ่ง
ครับตัวนี้ครับ
ภายในกับช่างเสกตอนนี้ตอนนี้ถ่ายหยังเนาะครับนี่เนาะ
ตัวนี้ก็จะเป็นเป็น เป็น ผ้ามารับครับก็เฮ็ดแล้วแหละครับจะเป็นสามดอกแล้วแหละครับจะเป็นรถ
อ๋อแล้วเหรอบ่เนี่ย อ๋อ
รถที่วิธีนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นวิธีสามดอกนะครับ
ครับ อืมสามดอ
ครับ
อ๋อฮอนด้าสามดอสามดอ นี่นะครับบรรยากาศภายในร้าน แปดแปด Service ครับอู่แปดแปด Service ก็ กว้างขวางครับพี่น้อง เป็นระเบียบที่ดอกอันนั้นอัน อันเก่าป่ะนั่น หรือว่าเก็บไว้จะขายอ๋อ
แม่นครับอะไร อะไรอะไรเก่านะครับเพื่อที่จะเป็นทางเลือกให้ลูกค้า
อะไรเก่าครับ ครับ
นะครับอะไรเก่าแต่ว่าเป็นอะไรแท้นะครับ
ครับ
ครับผม เราเป็นทางเลือกให้ลูกค้าอีกทางเลือกหนึงนะ
อะไร ครับ
ครับ
ไปครับพี่น้องเบิ่งอันนี้น้ำกันเอ้า โอ้มีเครื่องพร้อมบ่เนี่ยปาด
ครับมันจะเป็นเครื่องเครื่องญี่ปุ่นนะครับ
ยกมาทั้ง
แม่นครับยังไม่ทั้งตัวครับ
ปาดพี่น้อง คือรถลูกค้ามาถ้าอยากได้เครื่องนี้รุ่นนี้มีพร้อม
แม่นครับนี่พอ
โอ้โห
ทางหลังนี่ก็มีพอ
สต็อกเครื่องยนต์ครับพี่น้อง ปาดตัว นี่นะผมผ่านไปผ่านมาพี่น้องเอ้ยผม บ่ค่อยได้แวะก็เลยแวะมาหาเพิ่นเบิ่งครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ เป็นระเบียบครับพี่น้อง อูแปดแปด Service ครับพี่น้อง นี่พร้อม แปดแปด Service กว้างขวางพี่น้อง โอโถงกว้างขวาง เข้ามาสำบายครับสำบายสบาย ช่างเสกเพิ่น แก้ปัญหาได้ครับพี่น้องมาปรึกษากันเบิ้ง เครื่องมือตัวนี้ก็ Honda ครับ
ครับก็ได้ พอ
แปดแปด Service นะครับพี่น้องอย่าลืม ผ่านมาตัดสินใจ เรื่องรถ Honda ก็แวะเข้ามาครับพี่น้อง โชคเชือกมีพร้อมตัวนี้
ครับ
ตั้งโอ้ครับ กว้างขวางครับพี่น้องกว้างขวาง พอสกลแนะนำครับพี่น้อง ก่อนสีซ่อมรถซ่อมลากะนี่แหละครับอู ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อซ่อมรถซ่อมลาเข้ามาหาได้ครับแปดแปด Service ช่างเสกเพิ่น ค่อยดูแลค่อยต้อนรับลูกค้าอยู่ครับซ่อมเองมันบ่เนี่ยสร้างเสกโอ
ครับผม้
สร้างเองดูแลเองครับ
ครับการเฮ็ดกับน้องสองคนนี่นะครับ
กับน้องสองคนครับน้องมันก็
ได้ ครับ
ก็อยู่ฮอนด้ามานำกันเนาะมันบ่
ครับ
มามัดด้ายังมีตัวนี้ อันนี้ก็ซ่อมบ่เนี่ย
ลองครับสองเบิร์ด
ว้า โอ้ยพี่น้อง บ่แม่นธรรมดาเด้ครับเนี่ย รุ่นนี้ยังมีซ่อมอีกป้าโตมันจักปีแล้วบ่คันนี่ป้าที่โตกูมันสี่สี่ห้าสิบแล้วบ่ครับนี่
น่าจะ สามสิบกว่าปีแล้วครับคิดว่าแม่นครับ
สามสิบกว่า มันกว่าอยู่แล้วรุ่นนี้แต่เบิ่งมาด้าพี่น้องมาด้ารุ่นใดนี่
สามสองนะครับปี สามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ยครับ
ตั้งแต่แต่คาราบาวโฆษณาอยู่ครับอาจารย์
นี่บ่
แม่นครับ
ป้าโตพี่น้อง
แต่คาราบาวก็โงกันครับ
แปดแปด Service ครับพี่น้อง โอ้ทวงกว้างขวาง หลังจากคุยกับสร้างเพิ่นกับนี่แหละครับพอสกลกับ พาเบิง บรรยากาศได้ร้านครับ รับซ่อมรถยนต์ญี่ปุ่นทุกรุ่นออโต้ธรรมดาแอร์ไดนาโม ได้แล้วครับ นี่นะครับมาฮอดนี่ก็ ให้เบิ้ง <coughs> ผู้แปดแปด Service ครับพี่น้อง พอสะกดคนสว่าง แนะนำ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไป <coughs> พอคลิปหน้าเนาะครับเนาะเอาคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับแนะนำแปดแปด Service ณละอยู่ระหว่างนวมินทร์สิบสองกับสิบสี่ถนนนวมินทร์ครับสุขาภิบาลหนึ่ง ช่างเสก ขอบคุณครับช่างเสก
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับที่แวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ
ขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรก็โทรมาหาช่างเสกได้เดี๋ยวผมจะ
ได้ครับ
ขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะท่านผู้ชมบอกเบอร์โทรท่านผู้ชมอีกทีก็ได้
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
หกสองศูนย์ห้าสามสองแปดครับช่างเสกครับผม
ครับ ครับผมมาติดต่อมาปรึกษาเรื่องรถได้ครับ Honda
ครับ
ขอบคุณครับช่างเสกเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ